ผู้ไม่เห็นแก่ตัว ราตรีที่ล่วงไป แม้จะยังอยู่ในระหว่างแห่งฤดูหิมะ แต่ก็มีบุคคลหลายคน เช่นสัจจมานี อัคคนิทัต และโดยที่สุดแม้ราชปุโรหิตอโนมทัตผู้ชรา ต่างกลัดกลุ้มรุ่มร้อนไม่เป็นอันหลับไหล ถ้าความคิดอ่านต่างๆของคนเหล่านั้นจะแปรรูปเป็นควันหรือเปลวอัคคีได้ ก็น่าเกรงว่ากลุ่มควันหรือเปลวอัคคีจะปรากฏให้เห็นได้แม้ในที่ไกล อโนมทัตคิดเห็นทางออกที่ดีที่สุด คือการเข้าเฝ้าพระราชา กราบบังคมทูลข้อเท็จจริงให้ทรงทราบ แล้วขอพระมหากรุณา ให้ทรงออกพระโอษฐ์ต่อเศรษฐีสกุลพราหมณ์ผู้นั้น ตนเองเคยรับใช้ใกล้ชิดเบื้องยุคลบาทมาช้านาน เพียงขอพระบรมราชานุเคราะห์เพื่อบุตรที่รักของตน ผู้เป็นสหายแห่งเจ้าชายนันทะพระราชโอรส จึงน่าจะสำเร็จโดยไม่ยาก พราหมณ์มหาศาลนั้นได้รับพระราชทานตำแหน่งเศรษฐี ถ้ากล้าขัดพระราชโองการ ก็ควรจะได้ลาออกจากตำแหน่งเศรษฐีที่ทรงแต่งตั้ง หรือถ้าแสดงอาการกระด้างกระเดื่อง พระราชาก็อาจทรงถอดจากตำแหน่งได้ ทางที่ไม่สำเร็จจึงน่าจะไม่มีเลย ฝ่ายอัคคนิทัตผู้กลัดกลุ้มกระวนกระวายด้วยความระลึกถึงสัจจมานี แทบจะกล่าวได้ว่า ทุกลมหายใจเข้าออก คิดหาทางด้วยประการต่างๆ เพื่อให้เรื่องของตนลุล่วงเรียบร้อยโดยไม่มีอุปสรรค จนกระทั่งล่วงมาถึงปัจฉิมยาม จึงยกมือขึ้นประนมเหนือเศียรเกล้า รำลึกถึงพระคุณแห่งพระบรมศาสดา ซึ่งใครๆเล่าลือกันนัก ว่าทรงช่วยแก้ทุกข์ให้ได้ แต่ขณะนี้ก็ยังเสด็จอยู่ห่างไกลจากกรุงกบิลพัสดุ์ไปมาก ถ้าทรงทราบด้วยทิพยานประการไร ว่าข้าพระพุทธเจ้าอัคคนิทัตนี้กำลังมีทุกข์ ก็ขอได้ทรงโปรดช่วยให้พ้นทุกข์ด้วยเถิด อัคคนิทัตนึกอยู่ในใจแบบตามแบบของพราหมณ์ ผู้คุ้นและเคยชินกับการอ้อนวอนเทพเจ้า ครั้นแล้วก็คิดได้ว่า มีกิตติศัพท์รู้กันทั่วไปว่า สมเด็จพระบรมศาสดานั้นทรงสั่งสอนว่า ธรรมย่อมเป็นเหมือนร่มที่กันฝนกันแดดได้ และธรรมนั้นย่อมรักษาผู้ประพฤติมิให้ตกไปในที่ชั่ว ความคิดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาทันทีว่า ถ้าธรรมหรือคุณความดีมีอานุภาพปกป้องคุ้มครองคนให้พ้นจากทุกข์ ซึ่งเปรียบเหมือนร่มป้องกันแดดและฝนได้จริง ปัญหาแห่งชีวิตของตนครั้งนี้ก็แก้ไม่ยากอะไรเลย เพียงแต่นำความเห็นแก่ตัวออกเท่านั้น การไม่เห็นแก่ตัว การเสียสละก็เป็นคุณงามความดีอย่างหนึ่ง จึงจัดเป็นธรรมได้อย่างไม่ต้องสงสัย พอคิดได้อย่างนี้ อัคคนิทัตก็ยิ้มออกมาได้ และตั้งใจไว้แน่นอนว่า วันพรุ่งนี้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ก็จะต้องไปที่บ้านของสัจจมานี โดยไม่พรั่นพรึงใครหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะจะไปชี้แจงทำความเข้าใจในทางสละประโยชน์ตนเสีย จะขอให้สัจจมานีปฏิบัติตามความประสงค์ของมารดาบิดา โดยเก็บความพอใจของตนไว้ส่วนหนึ่ง ครั้นคิดมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกใจหาย คล้ายกับเอาดาบฟันลงไปบนสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ขาดออกจากกัน เป็นเรื่องน่าสยดสยองจนไม่อยากคิด เพราะไม่ใช่เป็นการเสียสละของตนแต่ผู้เดียว ยังเป็นการไปวุ่นวายให้คนอื่นต้องเสียสละด้วย อัคคนิทัตตกลงเลิกคิดที่จะให้สัจจมานีตัดสินใจตามที่ตนแนะ นางจะตัดสินใจอย่างไรก็ตามที ตนจะพูดแต่เรื่องของตัวเอง คือจะไม่ขอร้องเหนี่ยวรั้งให้สัจจมานี ต้องขัดใจมารดาบิดาเพื่อมาร่วมชีวิตกับตนก็พอแล้ว ครั้นวันรุ่งขึ้น เมื่อท่านบิดามารดาเล่าความคิดให้ฟัง ที่ว่าจะกราบบังคมทูลพระราชาให้ทรงโปรดอนุเคราะห์ ซึ่งจะเท่ากับเป็นการบังคับพราหมณ์เศรษฐีนั้นไปในที อัคคนิทัตจึงไหว้ท่านทั้งสอง แล้วแจ้งความตกลงใจของตนให้ท่านทราบ ท่านบิดาได้แต่อ้ำอึ้ง ส่วนท่านมารดาถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความสงสารบุตร แม้อัคคนิทัตมีอาการอิดโรยอ่อนเพลีย แต่ก็ยังมีน้ำใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งที่จะจัดการเรื่องส่วนตัวให้เสร็จสิ้นไป โดยไม่เปลี่ยนความตั้งใจ ครั้นเวลาสายพอสมควร จึงขับยานตรงไปยังปราสาทของสัจจมานีด้วยอาการเคร่งขรึม ตลอดทางที่ยานผ่านทิวไม้สองข้างทางไป อัคคนิทัตนึกถามตนเองว่า เมื่อตนได้แสดงน้ำใจเด็ดเดี่ยวจริงจัง ว่าจะยอมสละสัจจมานีเช่นนี้ ถ้าสัจจมานีต้องไปสู่สกุลพราหมณ์กรุงเทวทหะจริง ก็มีข้อสงสัยเพียงอย่างเดียวว่า ตนเข้มแข็งพอแล้วหรือที่จะฟังข่าวนั้น ซึ่งคงจะมีมาเรื่อยๆ ตั้งแต่วันตอบตกลง ต่อมาก็คงจะเป็นการเตรียมงานและเตรียมเดินทางไปประกอบพิธีอาวาหมงคลในราชธานี อันตั้งอยู่อีกฟากหนึ่งของลำน้ำโรหินี พราหมณ์ผู้ใหญ่ชาวกบิลพัสคงจะเดินทางไปด้วยมิใช่น้อย และแล้วจนกระทั่งถึงกำหนดวันนั้นจริงๆ ตนจะทนฟังข่าวต่างๆ ซึ่งเป็นเสมือนการนำมีดมาเชือดเฉือนหัวใจทีละเล็กทีละน้อย แล้วในที่สุด ก็ห้ำหั่นจนไม่มีชิ้นดีได้จริงๆหรือ อัคนิทัต แทบจะขับยาน วกกลับไปสู่ปราสาทของตนหลายครั้ง แต่ก็ไม่ทราบว่ามีอะไรทำให้ฝืนใจไว้ คงขับยานต่อไปจนกระทั่งถึงปราสาทของสัจจมานี จึงเลี้ยวเข้าสู่บริเวณอย่างผู้คุ้นเคย คนรับใช้เข้ามาช่วยในเรื่องการจอดพักยานและปลดม้า เสร็จแล้วอัคนิทัตก็เดินเข้าสู่ปราสาท คอยอยู่ในห้องโถง ขอให้คนรับใช้แจ้งข่าวการมาของตนแก่สัจจมานี โดยไม่ได้นึกฝันว่า อัคนิทัตจะกล้ามาเยี่ยมถึงปราสาท แต่เมื่อทราบว่าอัคนิทัตมาจริงๆ สัจจมานีก็ดีใจและรู้สึกมีเรี่ยวแรงขึ้น ทั้งๆที่รู้สึกอ่อนเพลีย เพราะมีเวลาได้หลับน้อยเหลือเกินในราตรี นางรีบแต่งกายอย่างรีบด่วน แล้วออกมาที่ห้องโถง แสดงคารวะอัคนิทัต เชื้อเชิญให้นั่งเหนืออาสนะที่สมควรแล้ว คนรับใช้ก็นำน้ำมาตั้งให้ทั้งสองที่ เรื่องอาสนะ คือที่นั่งหรือเครื่องลาดสำหรับปูนั่งกับเรื่องน้ำนี้ ถือเป็นเรื่องสำคัญของสกุลพราหมณ์และสกุลกษัตริย์ ผู้ใดได้อาสนะเสมอกับเจ้าของบ้าน ย่อมแสดงถึงความที่ผู้นั้นไม่ถูกรังเกียจ แต่ถ้าได้อาสนะต่ำกว่า มิใช่เพราะวัยหรือฐานะที่เป็นผู้น้อยกว่าแล้ว เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือข้อที่ว่า เจ้าของบ้านกำหนดใจไว้อย่างไรเกี่ยวกับ ผู้เป็นอาคันตุกะ อัคนิทัตรวบรวมกำลังใจเป็นอย่างดีแล้ว จึงกล่าวว่า ดูก่อนสัจจมานีผู้เจริญ ในวันอื่นๆข้าพเจ้าไม่เคยกล่าววาจาใดๆ อันเนื่องด้วยเรื่องส่วนตัวของเรา บัดนี้มีเหตุเกิดขึ้นดังที่เราก็รู้กันอยู่แล้ว ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจว่าจะพูดกับท่านให้แตกหัก ดูก่อนสัจจมานี แม้ข้าพเจ้าไม่บอก ท่านก็คงรู้ดีว่า ข้าพเจ้ามีความรักความคิดคำนึงถึง อย่างไม่อาจกล่าวพรรณนาให้สมกับที่เป็นจริงได้ ตั้งแต่รู้เรื่องจากสวาคตะแล้ว ข้าพเจ้าก็ไม่เป็นอันกินอันนอน เพราะความวิตกกังวล ว่าท่านจะต้องไปสู่สกุลอื่น แต่ก็ตกลงใจได้เมื่อคืนที่แล้วมานี้เองว่า ข้าพเจ้าจะไม่ใช้อุบายทั้งโดยตรงหรือโดยอ้อม ขัดขวางความตกลงใจแห่งมารดาบิดาของท่าน จะยกความพอใจส่วนตัวไว้ทางหนึ่ง โดยคิดว่าถ้าความเสียสละและไม่เห็นแก่ตัวของคนเรา จะถือเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งได้ ข้าพเจ้าก็จะอาศัยความเสียสละและความไม่เห็นแก่ตัวนี้แหละเป็นทางเดิน ดูก่อนสัจจมานี ท่านอาจจะนึกว่าข้าพเจ้าเป็นคนขลาดเขลา เพียงเรื่องเท่านี้ก็ไม่มีปัญญาจะต่อสู้เพื่อให้สำเร็จความประสงค์ แล้วจะทำการใหญ่อะไรที่ยิ่งกว่านี้ได้ ดูก่อนสัจจมานี ในเรื่องความเขลา ข้าพเจ้าไม่อาจรับรองว่าจะไม่เขลา แต่ในเรื่องความขลาดแล้ว ข้าพเจ้าก็ทะนงใจอยู่ว่า ตนเป็นคนหนึ่งในคนทั้งหลาย ที่พร้อมจะเสี่ยงชีวิตเพื่อต่อสู้กับใครหรือป้องกันภัยอันตรายใดๆ ข้าพเจ้ากล้าพอที่จะลักพาหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ท่านไปอยู่กับข้าพเจ้า และกล้าพอที่จะไปฆ่าพราหมณ์หนุ่มลูกเศรษฐี เพื่อทำลายล้างผู้เป็นปฏิปักษ์ต่อความรักของข้าพเจ้า แต่เมื่อนึกถึงว่าการกระทำเช่นนั้น ในเมื่อมารดาบิดาของท่านมีความพอใจเป็นอย่างอื่น จะชื่อว่าข้าพเจ้าได้ประพฤติผิดต่อบุคคลหลายฝ่าย เพียงเพื่อไม่ให้เสียประโยชน์ส่วนตน และยากที่จะพ้นจากครหาว่ามีลักษณะเป็นอันธพาล ข้าพเจ้าจึงไม่ตกลงใจจะทำ ดูก่อนสัจจมานี ข้าพเจ้ามีสิ่งหนึ่งซึ่งมารดาบิดาของท่านขัดขวางไม่ได้ พราหมณ์หนุ่มแห่งกรุงเทวทหะช่วงชิงไปไม่ได้ นั่นก็คือความรักอันบริสุทธิ์สะอาด ข้าพเจ้ามาในวันนี้ นอกจากเพื่อแจ้งให้ทราบว่า ข้าพเจ้าจะไม่ทำการใดๆ ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม อันเป็นการข่มเหงน้ำใจมารดาบิดาของท่านประการหนึ่งแล้ว อีกประการหนึ่งที่สำคัญยิ่งก็คือ เพื่อให้ท่านรับรู้ว่า ข้าพเจ้ารักท่าน โดยจะไม่วุ่นวายให้ท่านรักตอบ และโดยไม่ต้องมีข้อแม้ว่า ท่านจะไปสู่สกุลแห่งข้าพเจ้าหรือไม่ ท่านจะอยู่ในฐานะใดๆก็ตาม ข้าพเจ้าก็จะรักท่าน โดยไม่มีอำนาจภายนอก หรือเหตุการณ์อะไรมาขัดขวางไว้ได้ ข้าพเจ้าอาจเอาชนะจิตใจมารดาบิดาของท่านไม่ได้ ข้าพเจ้าอาจเป็นผู้แพ้ต่อพราหมณ์สกุลเศรษฐีแห่งกรุงวัฏหะ แต่ใครก็ตามจะทำลายล้างความรักของข้าพเจ้าไม่ได้ ใครจะเป็นผู้ชนะหรือช่วงชิงความรักอันบริสุทธิ์สะอาดนี้ไปไม่ได้เลย อัคคนิทัต สัจจมานี พูดพลางร้องไห้พลาง น้ำใจอันประเสริฐของท่านนั้น มีค่ายิ่งกว่าแก้วแหวนเงินทองหรือทรัพย์สมบัติใดๆ แม้ข้าพเจ้าเป็นสตรี ไม่ควรกล่าวถ้อยคำใดๆมากนักในเรื่องเช่นนี้ แต่ก็จะขอกล่าวสักข้อหนึ่งซึ่งเป็นความจริงใจอย่างยิ่งของข้าพเจ้า คือข้าพเจ้าจะไม่ตอบตกลงกับพราหมณ์ชาวกรุงราชคฤห์นั้น ไม่ว่าเขาจะมีอะไรที่ดีงาม หรือมีทรัพย์สมบัติมากกว่านี้อีกสักสิบเท่า และข้าพเจ้านี่แหละ จะแสดงความกล้าหาญพูดความจริงกับทูตที่มาสู่ขอ ซึ่งมาฟังข่าวเป็นครั้งที่สองด้วยตนเอง แม้ว่าการกระทำเช่นนั้น จะไม่เป็นที่พอใจของท่านมารดาบิดา ข้าพเจ้าเห็นว่าการเผชิญหน้ากับความจริง กล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่เป็นจริงนั้น เป็นการดีกว่าไปคอยแก้เหตุการณ์ต่างๆเมื่อสายเกินไปแล้ว ข้าพเจ้าเห็นว่า ท่านมารดาบิดา มีความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เพราะฉะนั้น ท่านคงจะฟังเหตุผลของข้าพเจ้า ดูก่อนสัจจมานี ข้าพเจ้ามีความดีใจเหลือที่จะประมาณได้ เมื่อได้ฟังถ้อยคำของท่าน ข้อความที่ท่านพูดมานี้แม้ไม่มาก แต่ก็พอแล้วสำหรับข้าพเจ้า เพราะถ้าเป็นจริงอย่างนั้นก็หมายความว่าคุณความดีที่ข้าพเจ้าตั้งใจให้เป็นทางเดินแห่งชีวิตนั้น กำลังจะแสดงอานุภาพ กลายเป็นร่มใหญ่ ป้องกันแดดฝนแห่งชีวิตให้ โดยไม่ต้องอ้อนวอนขอร้องต่อใครๆ อัคคนิทัตลากลับด้วยความรู้สึกสดชื่น ตอนค่ำมีแขกไปที่ปราสาทของอัคคนิทัต และแขกผู้นี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาคือสวาคตะ พี่ชายของสัจจมานี ผู้เพิ่งเดินทางกลับจากกรุงเทวทหะ และถึงบ้านเมื่อตอนเย็นวันนั้นเอง สวาคตะเล่าให้อัคคนิทัตฟังว่า ข้าพเจ้าบอกท่านมารดาบิดาไปตามความจริงว่า พราหมณ์หนุ่มแห่งกรุงเทวทหะนั้น มีทรัพย์ดูเหมือนจะมากกว่าเราสักสองเท่า มีรูปงามอย่างหาตัวจับได้ยาก มีความฉลาดเฉียบแหลม และความรู้ความสามารถเป็นเลิศ อัคคนิทัตเริ่มกระสับกระส่ายเมื่อได้ฟังสรรพคุณซึ่งล้วนแต่เลิศเลิศของคู่แข่งขัน สวาคตะ คงจะได้สังเกตเห็นอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ก็คงพูดต่อไป คล้ายกับไม่ทันสังเกตสีหน้าท่าทางของอัคคนิทัต มีปราสาทและบริเวณกว้างขวางยิ่งกว่าปราสาทของท่านมารดาบิดาสักสองเท่า แต่สิ่งที่เลิศที่สุดนั้น น่าจะได้แก่ความตระหนี่ถี่เหนียว และความรู้ฉลาดเอาเปรียบคนทุกคน อย่างที่ข้าพเจ้าไม่เคยพบมาก่อนเลย อัคนิทัตถอนหายใจอย่างโล่งอก พอยกตัวอย่างให้ฟังได้หรือไม่ ในคุณสมบัติที่ว่าเลิศที่สุดนั้น ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่ามีขอทานคนหนึ่งเข้าไปขออาหารในบ้านนั้น ลูกชายเศรษฐีแสดงความยินดีที่จะให้อาหารบริโภค แต่ขอร้องให้ช่วยถางหญ้าในบริเวณปราสาทนั้นก่อน ดูก็ยุติธรรมดีไม่ใช่หรือ เป็นการทำงานแลกอาหาร แต่เมื่อก่อนจะนำอาหารมาให้ เขาให้รอจนรู้สึกว่าขอทานนั้นทั้งหิวทั้งกระหายอย่างเหลือเกิน ก็ดีนี่ จะได้รู้สึกว่าอาหารนั้นมีรสอร่อย เพราะความหิวช่วยเพิ่มรสให้แก่อาหาร อัคนิทัตพูดช่วยให้เห็นว่ายังไม่มีข้อน่าตำหนิ แต่น้ำถูกนำมาให้ก่อนอาหาร ขอทานต้องดื่มน้ำหลายครั้งเพราะทนหิวไม่ไหว เมื่อนำอาหารมาให้ก็รับประทานได้เพียงนิดเดียว เพราะเขาใช้น้ำตัดกำลังเสียก่อนเพื่อเป็นการประหยัดอาหาร นี่เขาเล่ากันอย่างนั้นจริงๆหรือ เล่ากันอย่างนั้นจริงๆ เห็นจะเพราะเหตุนี้จึงร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ไม่แน่นัก เพราะคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เอาเปรียบใคร แต่เป็นเศรษฐีก็มี แล้วมีเรื่องอะไรอื่นอีกบ้างไหม ยังมีอีกมาก ชาวบ้านเขารู้ดี มีเรื่องที่เล่าต่อๆกันจนกลายเป็นเรื่องตลก และการที่ต้องมาขอน้องสัจจมานี เข้าใจว่าคงไม่มีสตรีแห่งสกุลเศรษฐีคนใดในกรุงเทวทหะ ต้องการไปสู่สกุลนั้นก็เป็นได้ อัคนิทัตรู้สึกทันทีว่า ที่ตนต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายวันหลายคืนนั้น เป็นทุกข์กินเปล่าโดยแท้ เพราะเรื่องราว ซึ่งคาดหมายไว้ล่วงหน้า ว่าจะเป็นไปในทางร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ ก็หาได้เป็นไปดังที่หลงทุกข์ร้อนกังวลใจไม่ แต่ก็ได้ประโยชน์อยู่บ้าง คือการตัดสินใจไปในทางที่ดีงาม ว่าจะไม่ทำสิ่งซึ่งแสดงความเห็นแก่ตน เอาเปรียบผู้อื่น และประการสุดท้ายที่สำคัญยิ่งคือ ได้มีโอกาสกล่าวความในใจของตนกับสัจจมานี รวมทั้งได้ฟังความในใจของสัจจมานีด้วยเช่นเดียวกัน